One News ตรงไปตรงมา
คุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ไปปล่อยช้างตัวนี้ด้วยตัวเอง ทำรายงานพิเศษนี้มาให้ชมกันค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่ช้างป่าเพศเมียอายุประมาณ 7-8 ปี ที่ทีมแพทย์ตั้งชื่อให้มันใหม่ว่า พังฤทธิ์ลือชัย ตามชื่อศูนย์ฝึกรบพิเศษฤทธิ์ลือชัย ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่พบช้างตัวนี้นอนป่วยเหยียดขาเกร็งเมื่อ 45 วันก่อน ทันทีที่ถูกปล่อยจากสายพานพยุงตัวได้รับอิสรภาพเป็นครั้งแรก มันเดินตรงไปยังธารน้ำและใช้งวงสะบัดน้ำพ่นใส่หลังตนเอง เหมือนรู้ว่าจะได้กลับคืนสู่ผืนป่าใหญ่ที่มันจากมาอีกครั้ง อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับคือพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ได้มาพบกับพังฤทธิ์ลือชัย ซึ่งขณะนั้นยังเจ็บป่วยอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่นำพังฤทธิ์ลือชัยไปรักษาจนหายจากอาการเจ็บป่วย และนำกลับคืนสู่พื้นป่าอีกครั้งครับ ก่อนการปล่อยตัวพังฤทธิ์ลือชัยประมาณ1 สัปดาห์ เจ้าหน้าที่นำขี้ช้างมาทาตัวพังฤทธิ์ลือชัย เพื่อกลบกลิ่นยาและกลิ่นสาบมนุษย์ เพื่อให้พังฤทธิ์ลือชัยสามารถกลับเข้าสู่โขงช้างป่าได้โดยไม่เกิดอันตราย นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานยังนำพังมะลิและพายโพทองช้างบ้านมาเป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองไปส่งในป่าลึก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าทั้งช้างป่าและช้างบ้านต่างมีความผูกพันกัน แม้ว่ามันจะอยู่ร่วมกันได้ไม่นาน หลังจากพังฤทธิ์ลือชัยกลับเข้าสู่ผืนป่าแล้ว เจ้าหน้าที่จะเฝ้าติดตามจนกว่าช้างตัวนี้กลับเข้าสู่โขงช้างได้อย่างปลอดภัย พร้อมทั้งเฝ้าติดตามพฤติกรรมหลังคืนสู่ป่าแล้วอีกระยะหนึ่ง
คือเราอยากดูพฤติกรรมช้างเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถติดพวกช้างป่าได้วันนี้พอช้างมาป่วยปุ๊บ เราก็ไม่ให้เสียโอกาสนะฮะเราก็รักษาเขาแล้วก็ปล่อยคืนแต่ในขณะเดียวกันเราก็สร้าง ไอ้โครงการที่จะศึกษา วงจรของช้างกลุ่มเชือกไอ้โขงนี้ด้วยช้างโขงเนี่ยมีมาสักกี่ตัวนะเนี่ยช้างโขงเนี่ย30 ตัวเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้าโขงเพราะเขาก็จะตามไปเราไม่ได้รู้ว่าช้างโขงเนี่ยจะเดินมีเส้นทางเดินตรงไหนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยในบริเวณป่าเนี่ยเพื่อที่เราไปดูว่าเขาออกตรงไหนเพราะช้างเนี่ยถ้าออกตรงไหนแล้วเขาจะคุ้นเคยเขาจะออกมาเป็นประจำ
เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2558 พังฤทธิ์ลือชัยแทบสิ้นใจตาย อยู่ข้างอ่างเก็บน้ำในเขตอุทยานห้วยสัตว์ใหญ่ เจ้าหน้าที่อุทยานและสัตวแพทย์ระดมกำลังให้ความช่วยเหลือนานกว่า 45 วัน และวันนี้เมื่อมีอาการดีขึ้น จึงปล่อยกลับคืนสู่ผืนป่า และหวังว่ามันจะมีชีวิตที่ยืนยาวอยู่กับโขงของมัน รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา